ต้องมีสักครั้งที่เป็นของเรา ในวันที่สมดังใจ มุ่งหวัง ถ้าเราไม่ย้ำมันตรงที่เก่า โอ้ ถึงดวงตะวันมันยังส่องแสง และดวงตาฉันยังมองเห็นเธอ จะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมแพ้ สู้พันครั้งเธอยืนตรงนี้ กี่หมื่นครั้งที่เจอขวางทางอยากจะหยุด ฉันเมื่อใจ ยัง มี หวังสู้มาทั้งหมดในชีวิตไม่มีครั้งที่ยอมถอยทางฉันเคยแพ้ แต่ไม่ เคยยอมแพ้
สู้จนสุดท้ายแม้ไม่ชนะแม้สู้ไม่ได้แต่ว่าใจอยากปะทะล้มฉันจะลุกสุดกระหายชัยชนะถ้ามันถึงกับสิ้นท่าจะไม่ยอมคารวะไปขอบฟ้าคือทางที่เลือกเดินมองไปข้างหน้านอกจากนั้นฉันเลือกเมินเพราะมาเชิญโชคชะตาฟ้าดินเป็นพยานทุกๆสิ่งที่กีดขวางฉันเห็นมันเป็นสะพานวันพรุ่งนี้ มันอาจไม่มีฉันจึงสู้ในวันนี้สู้ด้วยใจที่มีหวังสู้จนหมดแรงกายสู้จนสุดพลังแม้ในที่สุดจะตายแม้ในที่สุดจะพังมีแค่หนึ่งชีวิตที่คิดจะใช้ทางมันไกลแต่ใจมันคิดจะไปถึงไม่ได้อะไรผิดกับใจที่หวังฉันก็พร้อมยอมรับเพราะมันไม่ผิดที่ใครให้มันผิดที่ฉัน
สู้พันครั้งเธอยืนตรงนี้ กี่หมื่นครั้งที่เจอขวางทางอยากจะหยุด ฉันใจ ยัง มี หวัง สู้มาทั้งหมดในชีวิตไม่มีครั้งที่ยอม ถอยทางฉันเคยแพ้แต่ไม่เคยยอมแพ้ สู้พันครั้งเพื่อยืนตรงนี้ กี่หมื่นครั้งที่เจอขวางทางอยากจะหยุด ฉันใจ ยัง มี หวัง สู้มาทั้งหมดในชีวิตไม่มีครั้งที่ยอมถอยทางฉันเคยแพ้แต่ไม่ เคยยอมแพ้ สู้พันครั้งเพื่อยืนตรงนี้ กี่หมื่นครั้งที่จะขวางทางอยากจะหยุด ฉันใจ ยัง มี หวัง ฉันเคยแพ้ ไม่ เคยยอมแพ้ ต้องมีสักครั้งที่เป็นของเรา ในวันที่สมดังใจมันหวัง ที่เราไม่ย้ำมันตรงที่เก่า ต้องมีสักครั้งที่เป็นของเรา ในวันที่สมดังใจ มันหวัง ถ้าเราไม่ย้ำมันตรงที่เก่า รู้ มันยังส่องแสง ในดวงตาฉันยังมองเห็นเธอ จะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมแพ้ สู้พันครั้งเพื่อยืนตรงนี้ กี่หมื่นครั้งที่เจอความทางอยากจะหยุด ฉันเมื่อใจ ยัง มี หวังสู้มาทั้งหมดในชีวิตไม่มีครั้งที่ยอมถอยทางฉันเคย แพ้ แต่ไม่ เคย ยอมแพ้
สู้จนสุดท้ายแม้ไม่ชนะแม้สู้ไม่ได้แต่ว่าใจอยากปะทะล้มฉันจะลุกสุดกระหายชัยชนะถ้าไม่ถึงกับสิ้นท่าจะไม่ยอมคารวะไปขอบฟ้าคือทางที่เลือกเดินมองไปข้างหน้านอกจากนั้นฉันเลือกเมินเพราะมาเชิญโชคชะตาฟ้าดินเป็นพยานทุกๆสิ่งที่กีดขวางฉันเห็นมันเป็นสะพานวันพรุ่งนี้ มันอาจไม่มีฉันจึงสู้ในวันนี้สู้ด้วยใจที่มีหวังสู้จนหมดแรงกายสู้จนสุดพลังแม้ในที่สุดจะตายแม้ในที่สุดจะพังมีแค่หนึ่งชีวิตที่คิดจะใช้ทางมันไกลแต่ใจมันคิดจะไปถึงไม่ได้อะไรผิดกับใจที่หวังฉันก็พร้อมยอมรับเพราะมันไม่ผิดที่ใครให้มันผิดที่ฉัน
สู้พันครั้งเพื่อยืนตรงนี้ กี่หมื่นครั้งที่เจอความทางอยากจะหยุด ฉันใจ ยัง มี หวัง สู้มาทั้งหมดในชีวิตไม่มีครั้งที่ยอมถอยทางฉันเคยแพ้ แต่ไม่ เคย ยอมแพ้
ตอนนี้เราอยู่กับ แฟนแฟนคลับทีมราชนาวี อีกหนึ่งทีมเต็งที่เพิ่งอกหักตกรอบรองชนะเลิศ อันนี้ชื่อพี่ทัศน์นะที่เป็นคนตัวทำที่ตกรอบใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เหรอใครใครพี่ชี้หน้าเลยพี่ชี้หน้าเลยอ๋อ
แพ้ด้วยกันชนะด้วยกัน
อ่าอายุเท่าไหร่พี่
แล้ว อายุเท่าไหร่โต๊ด
สิบหกแบกอายุไหมเอามาเล่น
แบกอายุประมาณยี่สิบปีแล้ว
อ่าแต่ถ้าเกิดเจอสุพรรณแบกประมาณสามสิบสามสิบนะสุพรรณนี่รวมกันเกือบพันน่ะ ร้านนาวีนี่เป็นแฟนคลับด้วยกันหมดแล้วครับพี่
ล้วนๆครับ
มีแอบสอดไส้เอาทหารมาได้ไหม
มีแฟนคลับก็เป็นทหารเหมือนกันนะครับ
อ่าเออลืมไปเป็นทหารเรือทหารเรืออ่า
ใช่แต่ทุกคนในนี้เป็นแฟนเข้าทีม
อ่า
ทุกคน ยืนยันได้
ก่อนมาคาดหวัง ยังไงพี่
ผมกะแค่ให้พ้นหนึ่งในแปด
อ๋อ
คือคือให้ชนะ
คือตกพูดได้ได้ไหมพี่
พูดไทยได้นิดหน่อย
พูดได้ได้นิดหน่อยยูเป็นคนชาติอะไรนี่ แค่ไม่รู้อ๋อ ทำไมยูเป็นแฟนคลับ อ๋อสอนภาษาสอนภาษา โดนแล้วโดนแล้ว
พิธีกรโดนแล้ว
แค่ไม่รู้สอนภาษาไทยว่ะ
ชอบกินแมงสาบพี่
แล้วกินแมงสาบเหรอ อ๋อไม่รู้ไม่รู้แมงสาบบ้านบ้านอยู่กินบางกิน
ยุงบินบิน
กินสิงโตไหม ไปชิงหน่อยไหมอันดับสาม
ชิงที่สาม
ชิงที่สามเจอ
น่าจะเจอกับกวางกวางตุง
เชียงราย
ใช่เชียงราย
เป็นไง ดูทรงแล้วดูทรงแล้วระดับเราลานาวี
เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่บอกเอาอยู่ไว้ก่อนมั่นใจไว้ก่อน
ตอนนี้ถามตรงๆเลย เหลือคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์ สภาพเต็มกี่คนตอนนี้
ต้องถามว่ามีคนกินแอลกอฮอล์ไปแล้ว
อุ้ยผมไปคุยมาทุกทีมอ่ะแสดงว่าพี่ทีมเต็งแล้วจริง
ในทีมเรา ไม่ใช่ที่ไม่กินเพราะมันไม่มี
ๆอ๋อ
ไม่ได้ซื้อมาเลย
งั้นพี่ทีมเต็งเชื่อผม ก็ แฟนคลับราชนาวีถามถึงสนามใหญ่นิดนึงพี่
โอเคครับ
ผลงานเป็นไง
งานปีนี้ก็ ยังยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ตอนนี้กระโดดขึ้นอยู่ที่สิบสองแล้ว
ถือว่าพอใจ ถือว่าพอใจ
แม้จะอยู่แต้มเหนืออ่าโซนแดงอยู่สามแต้ม
อือฮึ
แต่ก็ยังมีกลุ่มที่มา ลุ้นหนีตกชั้นอยู่หนีโซนกันอยู่
คิดว่ารอดไหม
สบายสบายปีนี้สบายสบายมั่นใจว่ารอด
เปโก้ใช่ไหมเปโก้ใช่ไหมดีไหมพี่เปโก้ ก็ ถ้าสมมติปีนี้รอดปีหน้าพี่คิดว่าราชนาวีทีมราชนาวีมีชื่อกลุ่มไหมพี่
อ่าก็ต้องเป็นแฟนคลับ
อ๋อชื่อกลุ่มราชนาวีแฟนคลับ ขอขอบขอบคุณมากพี่ ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยเมื่อกี้ผมไปเตะเล่นกับแอร์ฟอร์สนี่เจอน้องคนนี้หลอกหัวทิ่มหัวตำเลย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอให้ได้ที่สามขอให้ได้ที่สามขอบคุณครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ